แซนได้คำว่ากาดหลวง
And his keyword is Warorot Market.
กาดหลวง ในความคิดเห็นของแซนคืออะไร มีเวลาให้ 60 วินาทีหรือว่า 1 นาที ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญค่ะ
สำหรับผมนะครับคำว่ากาดหลวงในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยผมมองว่านี่คือชีวิตเลยครับ นี่คือชีวิตที่ได้สร้างหลากหลายสิ่งที่เกิดขึ้นในกาดหลวง ไม่ว่าจะเป็นทั้งสร้างอาชีพ สร้างรายได้ สร้างเม็ดเงินให้หมุนเวียนในจังหวัดเชียงใหม่เป็นอย่างมากมหาศาล และผมในฐานะเยาวชนคนหนึ่งนะครับ ถ้าหากมีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่านมาเที่ยวที่กาดหลวงครับ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่จะเป็นอีกหนึ่งจุดของจังหวัดเชียงใหม่ ที่อยากจะให้ทุกคนมาเยือนที่นี่ครับ และให้ทุกคนมีความสุขเมื่อมาเยือนที่กาดหลวงครับ ขอบคุณคร
ขัอบคุณค่ะ
บ
กาดหลวงในทัศนคติของน้องแซนหมายเลข 4 นะคะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะคะ ที่เราต้องมาเช็คอินนะคะ แล้วก็ซื้อของเนาะ
ต้องมาครับมาไม่ถึงกดหลวงนี่คือมาไม่ถึงเชียงใหม่
อันนี้ในความคิดเห็นของน้องแซนไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่ที่คณะกรรมการนะคะ ว่าจะชื่นชอบคำตอบของใครไปต่อกันที่หมายเลข 5 ค่ะ
น้องออฟนะครับชาติชายจันทราชครับเชิญเลือก keyword ของตัวเองได้เลยนะครับ น้องออฟมีเวลา 60 วินาทีนะครับสำหรับ keyword ที่เลือกมานั่นก็คือคำว่า
ตอกเหล่าโจ ตอกเหล่าโจนะคะ นี่คือ keyword ของน้องออฟนะคะออฟพร้อมไหมครับ
ครับผม
พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญค่ะ
ครับผมตอกลอโจ้นะครับผม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวจีนครับผมไม่ว่าจะ ชาติพันธุ์ใดเป็นที่ยึดเหนี่ยวของวัฒนธรรมจีนครับผม สามารถขอพรครับผมเทวดาฟ้าดินรวมถึงเศรษฐกิจนะครับผมทำให้ เปรียบเสมือนวัดของชาวไทยนะครับผมที่อยู่ในต่างประเทศครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นี่คือความคิดเห็นของน้องออฟหมายเลข 5ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตอกเหล่าโจนะคะ ก็จะมีชุมชนชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะ อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากในจังหวัดเชียงใหม่ไปต่อกันที่หมายเลข
ต่อไปเชิญหมายเลข 6 นะครับผมน้องเฉินเจิงนะครับ
ค่ะ หมายเลข 6 นะคะ keyword ของหมายเลข 6 นั่นก็คือ กางเกงช้าง นี่คือ keyword ของ หมายเลข 6 ของเรานะคะ น้องเฉินเจิงนะคะ ได้คำว่ากางเกงช้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญค่ะ
กางเกงช้างนะครับ ช้างเป็นสัตว์คู่ไทย สามารถบอกเล่าภูมิปัญญาความเป็นอยู่ของชนชาวไทยมาอย่างยาวนานได้ครับ ช้างเป็นเสมือนเพื่อนของเราครับ เราจึงเอา สัตว์ที่ชื่อว่าช้างเนี่ยมาทำเป็นกางเกงครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่า กางเกงช้างเนี่ยสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าทุกคนสังเกตได้จากชาวต่างชาตินะครับ อย่างคนที่มาดูเขาก็ใส่กางเกงช้าง ผมเชื่อว่ากางเกงช้างสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์โด่งดังทั่วระดับโลกได้ครับ ขอบคุณครับ
นี่คือความคิดเห็นของน้องเฉินเจินต่อกางเกงช้างนะครับ
สุดท้ายค่ะ
หมายเลข 9 นะครับ
เหลือชิ้นเดียว
น้องโอ๊กนะครับผม
ไม่มีสิทธิ์เลือกนะ
สำหรับ keyword ที่น้องโอ๊กได้รับไปได้แก่คำว่า
ศาลเจ้ากวนอูบูเบียนะคะศาลเจ้ากวนอูบูเบียของเรานะคะ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรียนเชิญค่ะ
ครับสำหรับศาลเจ้ากวนอูนะครับตั้งอยู่ที่ ตอก ตอกเหล่าจงนะครับเป็นสถานที่ที่ไว้สำหรับสักการะบูชานะครับกวนอูนะครับเป็นทหารที่คู่กับร่วมรบกับ เล่าปี่และกับขงเบ้งนะครับเป็นทหารที่เมื่อที่เขาสิ้นนะครับเขาได้กลายไปเป็นเทพนะครับแล้วก็ได้ ด้วยความที่เขาเป็นคนจิตใจดีนะครับการขอพรของเขาก็เลยจะได้ มีแต่ความสมหวังนะครับทำให้ชีวิตของเราราบรื่นนะครับและการที่ คนจีนนะครับตั้งศาลบ่อยๆก็เพื่อที่เป็นความสิริมงคลครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี่คือความคิดเห็นของหมายเลข9น้องเฟียสค่ะ
เป็นยังไงบ้าง